สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องมาอีกแล้วพี่นะสำหรับแผงจรรอบนี้ก็นะครับนะหนึ่งชุดครับพี่นะครับเร้าอกเร้าใจแน่นอนนะครับพระหลากหลายอีกเช่นเคยแนวเริ่มต้นที่200 บาทพี่นะนะพร้อมส่งทุกรายการไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่ความไวนะครับใครไวใครได้พี่นะครับ เขาจะเลือกไปพร้อมกันเลยพี่นะครับเดี๋ยวผมเริ่มให้เลยกันพี่เพื่อไม่ให้การเสียเวลาพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับรายการแรก เอาเป็นเหรียญดีกว่าพี่เนี่ยซึ่งเป็นเหรียญของ ทรงผนวด นะครับเหรียญทรงผนวดครับพี่ นี่เหรียญผิวพรรณเดิมนะ นะครับผิวพรรณเดิมเพิ่มเติมคือธรรมชาติพระ เห็นไหมนี่ผิวพรรณเดิมนะพี่นะเพิ่มเติมคือธรรมชาติพระนะพี่นะแนวสำหรับ เหรียญนี้นะพี่นะทรงผนวด300 บาทนะครับ300 บาทนะพี่นะนะครับไปกันต่อเลยพี่นะครับกับองค์นี้นะครับที่ระลึกเนี่ยกฐินรุ่นแรกนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับหลวงปู่ศิลาเป็นกฐินนะครับซึ่งเป็นรุ่นแรกนะครับ คือผิวนี่แบบรุ้งเลยดีกว่าผิวนี่รุ้งเลยดีกว่าพี่ด้วย นะครับผิวนี่รุ้งรุ้งมาเลยพี่เอ้ยนะครับหลวงปู่ศิลานะครับ ด้านหลัง สำหรับเหรียญนี้พี่นะด้านหลังตอกหมายเลข number ว่า325นะครับกฐินรุ่นแรกแนว325นี่ผิวออกรุ้งเลยแนวนี้ครับโค้ดชัดเจนเป็นธรรมชาติ แนวโค้ดชัดเจนเป็นธรรมชาติพี่ เหรียญนี้ขอ500 บาทนะครับ500 บาทครับพี่นะพระพุทธเจ้า10 ชาตินะครับดูดิหูเดิมมากพี่เนี่ยแนวเหรียญผิววิ่งวิ่งเลยเนี่ยเอาไป500 บาทนะครับเหรียญยืนแนวเหรียญยืนเอา500นะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อเป็นองค์นี้เลยแนวสำหรับองค์นี้จะเป็น หลวงพ่อเพี้ยนนะครับนะนี่เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับวัดเกินกฐินครับพี่แนววอทอยไหมนะครับอันนี้ปี50เอา300ครับพี่นะครับหลวงพ่อเพี้ยน นะครับหลวงพ่อเพี้ยนขอ300 บาทนะครับหลวงพ่อเพี้ยนพี่วัดเกินกฐิน300 บาทนะครับพระปิตานะครับซึ่งเป็นพระปิตาองค์นี้นะครับจะเป็นพิมพ์ทรงของหลวงพ่อเกิดบางเดื่อ นะครับพิมพ์ทรงนะพี่นะของหลวงพ่อเกิดบางเดื่อ นะครับเหรียญบางเดื่อนี่เหรียญเดิมมากนะครับเหรียญเดิมเพิ่มเติมคือธรรมชาติและความเก่านะครับซึ่งเป็นพระหล่อโบราณอยู่แล้วพี่องค์นี้เอาไป200 บาทนะครับ200 บาทพี่นะครับเดิมๆเนี่ยเอาไป200นะครับพระรอด สำหรับพระรอดองค์นี้เนี่ยนะแหมเข้าฟอร์มเหลือเกินเลยพี่นะครับอันนี้จะเป็นออกวัดพระสิงห์หรือเปล่า เนี่ยพระรอดองค์นี้พี่นะมีวัดพระสิงห์นะครับมีมหาวันนะครับหลากหลายวัด นะครับนี่เป็นวัดพระสิงห์หรือเปล่านะครับก็มีหลากหลายวัดให้พี่ๆได้เลือกได้ชมนะครับสำหรับองค์นี้เนื้อเขียวแกร่งจริงนะครับเนื้อเขียวแกร่งจริงแบบนี้เอาไป300 บาทนะครับพระรอดนะครับ300 บาทนะครับพระรอด300นะครับแล้วก็อีกองค์นึงนะครับนะก็จะเป็นองค์นี้เลยพี่นะครับอันนี้เป็นมหามนหมื่นศิลานะครับหลวงปู่มหาศิลาพี่ปี66นะครับวัดพระธาตุหมื่นหิน นะครับวัดพระธาตุหมื่นหินกิ๊บเลยเนี่ย นะครับผิวกิ๊บกริบเลยพี่เอ้ยนะครับอันนี้ต่อหมายเลข311นะครับ number 311หูดูเส้นขนแมวที่พื้นเนี่ย อันนี้เป็นเหรียญกลม นะครับสำหรับองค์นี้พี่นะเหรียญกลม หลวงปู่มหาศิลา นะครับด้านหลังครับพี่ สำหรับด้านหลังองค์นี้นะครับก็จะเป็นที่ระลึกนะพี่นะนะครับก็เขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับอักขระเลขยันต์ด้านหลังไม่มีเบลอเลยพี่นะครับผิวพรรณออกรุ้งๆเลย นะเอาไป500 บาทนะครับเหรียญกลมนะครับเนื้อนี่เปรี้ยเลยพี่เอ้ยนะครับ500 บาทนะครับเหรียญกลมครับพี่นะครับซึ่งเป็นเหรียญของมหามนหมื่นศิลานะครับ500 บาทนะครับขออนุญาตใส่กล่องไว้นะครับขออนุญาตใส่กล่องไว้ไปต่อครับพี่นะครับกับองค์ต่อไปนะครับหลวงปู่ทวดเนี่ยสำหรับองค์นี้นะพี่นะเป็นเหรียญ นะครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะพี่ นี่พี่นะเตารีดหลวงปู่ทวดนี่ตะไบเดิมนะเห็นไหม ดูรอยตะไบดิ นะครับพี่ดูร่องรอยการตะไบดิ นะครับตะไบเดิมๆเลยพี่นะครับสำหรับเตารีดองค์นี้ สำหรับเตารีดองค์นี้เอา300 บาทเนี่ยพี่นะเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็สมเด็จหมายเลขหนึ่งนะครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหมครับพี่พิมพ์ปกโพ นะครับบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ปกโพ เนื้อสวยพี่ นะครับเนื้อสวยเลยเนี่ยบางขุนพรหมพิมพ์ปกโพเนี่ยคราบเดิมๆเลยพี่นะครับร่องรอยคราบกุที่เป็นธรรมชาตินะครับร่องรอยคราบกุที่เป็นธรรมชาตินี่คือเขาเรียกว่าพระเดิมๆแน่นอนพี่ หมายเลขหนึ่งเนี่ยสำหรับองค์นี้พี่นะนะครับหมายเลขหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตใส่ซองก่อน หมายเลขหนึ่งเอาไป300 บาทนะครับอันนี้เป็นบางขุนพรหมนี่นะพิมพ์ปกโพหมายเลขหนึ่ง300 บาท นะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่เนี่ยจะเป็นเหรียญอันนี้ซึ่งเป็นเหรียญรูปไข่ เนี่ยวันนี้เป็น2517เนี่ยหลวงปู่ทิมครับพี่ อันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะครับ2517เจริญพรบนนะครับเจริญพรบนนะครับหลวงปู่ทิม ด้านหลังครับพี่นะวัดพระหาดไร่นะครับโอ้โหดูเส้นขนแมววิ่งเนี่ยพี่จ๋าพี่ดูเส้นขนแมววิ่งเนี่ยได้คมกริบเลย องค์นี้300 บาทพี่นับจับคู่ได้นะ500 บาทเนี่ยแบ่งปันกันไปจับคู่ได้500 บาทนะครับลองแบ่งปันกันไปพี่นับองค์ละ300คู่ละ500นะครับ องค์ต่อไป ขี่ไก่นะครับสำหรับองค์นี้พี่นัทนะครับหลวงพ่อปานนะพี่ขี่ไก่ เนี่ยพระเขาได้ธรรมชาติพี่แม้ผิวพรรณจะแห้งนะครับเนื้อดินจะมีความเก่านะครับพระมันก็ได้ผิวพรรณได้นะครับแล้วอุดนี่ยังอยู่เดิมนะ ต้องใช้คำนี้เลยพี่อุดเดิมๆ เนี่ยอุดเดิมๆนี่ด้านหลังนี่ติดอันนี้มาเลยนะแนวนะเขาเรียกอะไรนะพื้นผิวด้านหลังเขาจะออกกระดาษส้มๆอ่ะติดมาด้วยเลยพี่ เอา300 บาทนะครับหลวงพ่อปานพี่ขี่ไก่นะครับ300พ่อปานขี่ไก่300แล้วก็ องค์นี้ครับพี่ เนี่ยสำหรับองค์นี้พี่นัทนะครับเป็นวัดเกตครับพี่6 ชั้น เนื้อนี่บอกเลยว่าเนื้อแบบปึ๊กมากพี่ดูความเก่าของเนื้อเนี่ย เนี่ยพี่ดูความเก่าของเนื้อเนี่ย เห็นไหมนะครับพี่ดูความเก่าของเนื้อได้เลยพี่เนี่ยครับอันนี้คือความชัดเจนของเนื้อพระเนี่ยสำหรับองค์นี้พี่นัทนะครับคือความชัดเจนของเนื้อพระองค์นี้ พระก็มีความสวย เนี่ยครับพระเขามีความสวยและได้ธรรมชาติ องค์นี้ผมเอา400 บาทนะครับ400 บาทนะพี่นะนะครับกำลังคิดราคาเลยพี่400 บาทนะครับหมายเลข2นะพี่นะ หมายเลข2ขอ400 บาทนะครับขออนุญาตเขียนนะพี่นะ นี่ครับพี่ขออนุญาตเขียนหมายเลข2 400 บาทนะครับแล้วก็องค์ต่อไป นะครับหลวงปู่ทวดนะพี่นะเป็นเนื้อว่านนะครับไข่งามๆนะครับต้องบอกเลยว่าไข่งามๆเลยพี่นะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่ สัก300 บาทได้ไหมพี่ นี่ครับ300 บาทนะพี่อันนี้เป็นว่านดำนะพี่นะโอ้ยเนื้อออกดำๆเลยพี่เอาไป300แบ่งปันกันเลยพี่300 บาทนะครับองค์นี้พี่นะ300 บาท300 บาทแล้วก็เหรียญนะครับซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของ หลวงปู่หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงครับพี่เนี่ยหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับด้านหลังครับพี่ยันยังสวยนะ เนี่ยอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นหลังข้างหรือเปล่านะครับนะข้างเขาอาจจะหลุดล่อนออกไปเนี่ยเหลือแต่ตัวเหรียญหรือเปล่า เนี่ยเดิมมากนะพี่นะเหรียญเนี่ยหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง เอา300 บาทเนี่ย300 บาทแล้วก็องค์ต่อไปนะพี่นะนะครับจะเป็นเหรียญ นี้นะพี่นะนะครับนะเป็นเหรียญพระอาจารย์ดิเลกเนี่ยเหรียญอาจารย์ดิเลกมารับชมไปพร้อมกันพี่นี่ครับองค์นี้ก็จะเป็นผิวออกแบบว่าเขาได้อะไรผิวแดงๆนะครับด้านหลังก็จะมีตอกโค้ดที่สังคติด้วยพี่ นะครับมีตอกโค้ดที่สังคติด้วยนะครับสำหรับพระอาจารย์ดิเลกนะพี่นะ เนี่ยดูดิความคมของเหรียญอะกริบเลย นะครับอันนี้ด้านหลังจะเป็นเขาเรียกอะไรแม่นางกวักเหรอเนี่ยแล้วมีเพชรมีอะไรเหมือนจะเป็นรอยจานด้วยนะ ใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นหลังจานไหม องค์นี้เอาไป500 บาทพี่เนี่ยแม่นางกวัก เนี่ยขอ500 บาทนะครับสำหรับองค์นี้ได้เป็นแม่นางกวักพี่นะเอาไป500 บาทนะพี่นะพระอาจารย์ดิเลกนะครับเหรียญเป็นคล้ายๆเหรียญโล่เอาไป500 บาทนะครับต่อเนื่องกันไปพี่นะครับกับพระสมเด็จองค์นี้ สำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะครับซึ่งเนื้อสวยนะเนื้อสวยบวกความแกร่งบวกความเก่า นะครับเนื้อสวยบวกความแกร่งและความเก่า นะครับด้านหลังจะเป็นหลังรอ5นะครับด้านหลังจะเป็นหลังรอ5แนวอันนี้เนื้อสวยมาก เห็นไหมอันนี้เนื้อสวยพี่นี่ครับสำหรับองค์นี้นะครับเอา300 บาทเดียวพี่อันนี้ไม่ต้องเขียนหมายเลขหรอกเพราะว่าสมเด็จหลังรอ5มีองค์เดียวเนื้อปึ๊กเลย นะครับมีองค์เดียวพี่300 บาทนะครับแบ่งปันพี่สมาชิกองค์ต่อไปนะครับองค์นี้เลยนะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเจ้าพี่นะครับล้มลุก นะครับล้มลุกนี่โหเก่าจริงนะครับนะเก่าจริงครับพี่อันนี้เป็นพิมพ์ล้มลุกนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนาะเอาแบบว่าราคาแบบได้ปิดเลยนะไป200เนี่ยครับ200 บาทเดี๋ยวพี่หลวงปู่ทวดล้มลุกเนี่ยถือว่าแบ่งปันกันไปแล้วก็อีกหนึ่งองค์ เนี่ยอีกหนึ่งองค์จะเป็นเหรียญซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นของหลวงพ่อทบ นะครับพ่อทบแล้วก็อีกด้านนึงจะเป็นของหลวงพ่อเขียนนะครับพ่อทบพ่อเขียนนะพี่นะส่วนมากเขาจะสร้างร่วมกันอยู่แล้วนะครับเหรียญนี้สวยเดิมเป็นธรรมชาติพี่นะครับน่าใช้น่าใช้น่าแขวนเอาไป300 บาทเดี๋ยวพี่เนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับขอ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็นี่เลยนะครับตามมาด้วยองค์นี้นะครับหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเนื้อปากกา นะครับเนื้ออัปปาก้าครับ เนี่ยองค์นี้มีตอกที่สังกตินี่เป็นโค้ดนะครับจะออกวัด น่าจะเป็นวัดหนองบัวปี30หรือปีไหนหรือเปล่านะครับลองพี่ๆช่วยศึกษานะครับได้มาเดิมมากเนื้ออัปปาก้าสวยๆพี่องค์นี้ เนื้ออัปปาก้าสวยมากองค์นี้เอา300 บาทครับพี่นี่ครับหลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้าพี่ต่อโค้ดสวยๆเลย300 บาทนะครับหลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้านะครับแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะครับต่อเนื่องกันไปนะครับกับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญนี้พี่นะเป็นอายุวัฒนมงคลครับพี่นะครับอายุวัฒนมงคลครับพี่นะครับนี่ขออนุญาตพี่นะหยิบให้ดูเลย นะครับหยิบออกมาให้ดูเลยพี่ นะครับ อันนี้มาเดิมมากนะครับอายุวัฒนมงคลนะพี่นะของหลวงปู่ศิลานี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อม นะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับรุ่น พันพันล้านนะครับรุ่นพันพันล้าน นะครับสำหรับองค์นี้ก็นี่ครับพี่นะครับตอกหมายเลข number นะครับ235ก็องค์นี้ก็ไปพี่นะแบ่งปันไปเอาไป500 บาทนะครับรุ่นเขาเรียกนะอายุวัฒนมงคล79นะครับ500 บาทนะครับ นี่จะเป็นเนื้อออกขาวๆนะครับก็ตามด้วยองค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปจะเป็นเหรียญนะครับซึ่งเหรียญนี้เป็นของหลวงเจ้าคุณนอนะครับเหรียญเจ้าคุณนอ โอ้ยลมดำแห้งมากนะครับลมดำแห้งแก๊กเลยนะครับเหรียญเจ้าคุณนอ ด้านหลังครับพี่แนวจะเป็นปี2520นะครับ2520องค์นี้นะครับเอาแบบว่าราคาเบาๆนะครับสำหรับองค์นี้เอาไป300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็อีกหนึ่งองค์นะครับนะซึ่งจะเป็นพระองค์นี้เลยนะครับองค์นี้จะเป็นวัดเกตโรงกุนะครับนะจะเป็นกุไหนเอ่ยนะครับแต่เนื้อสวยมากพี่เนื้อโหดเลยองค์นี้ นะใช้คำนี้เลยพี่เนื้อโหดเลย นะครับเนื้อเขาสวยจริงนะครับเดี๋ยวค่อยให้ดูนะพี่นะครับค่อยๆเอาออกจากกรอบ นะค่อยๆเอาจากกรอบเลยพี่ดูเนื้อเนี่ย วัดเกตลงกุนะครับนะจะเป็น วัดกุวัดกลางคลองข่อยหรือเปล่านะครับนะวัดกลางคลองข่อยหรือจะเป็นกุไหนนะพี่โอ้โหแล้วเดิมมากเลยลงรักลงชาติปิดทองนะนะครับองค์นี้พี่นะลงรักลงชาติปิดทองนะครับไม่ใช่พระธรรมดานะ พระเขามีความสวยเลยล่ะดูเลยด้านหลังดูคราบ นะพี่ดูด้านหลังแล้วพี่ดูคราบนะครับนี่คือธรรมชาติของเขาเลยนะครับสำหรับองค์นี้พี่นะนี่คือธรรมชาติของเขาเลย เดี๋ยวแบ่งปันกันไปพี่เนี่ยนะเดี๋ยวแบ่งปันกันไปสำหรับองค์นี้นะครับหมายเลข3วัดเกตครับพี่อันนี้เป็นมีการลงรักลงชาติปิดทองนะครับหมายเลข3ผมขอ400 บาทเนี่ยวัดเกตนะวัดเกตขอ400เนี่ยครับมาขออนุญาตด้วยพี่นะหมายเลข3 400 บาทนะครับองค์ต่อไปแนวต่อไปจะเป็นองค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นพระเนื้อผงคล้ายๆผงน้ำมันนะของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐพี่นะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ซึ่งนานๆก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับนานๆจะเจอสักองค์นะครับสำหรับพระเนื้อผงน้ำมันอะไรประมาณเนี้ยนะครับของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐพี่นะครับด้านหลังจะเป็นคล้ายๆรูปเหรียญนะครับตัวยันเดียวกันเลยนะครับตัวยันเดียวกันเลยพี่นะครับองค์นี้เอาไป300 บาทนะครับพระเนื้อผงน้ำมันที่พี่ด้านหลังจะมีก็ได้แล้วมีเม็ดพุทธคุณด้วยนะ นะครับเอาไป300 บาทนะครับแบ่งปันพี่ๆสมาชิก300 บาทนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่เนี่ยรายการต่อไปก็จะเป็นองค์นี้เนี่ยสำหรับองค์นี้ ก็นะครับเป็นหลวงพ่อจ้อยเนี่ยครับหลวงพ่อจ้อยพี่เขาตอก94ไปนะเนี่ยตรงสังกติไหมเนี่ยตอก94ไว้อันนี้เป็นหลวงพ่อจ้อยวัด ศรีอุทุมพรนครสวรรค์เนี่ยพี่เนี่ยน่าจะเป็นปี4อะไรนะ45หรือ4แล้วในด้านใน48นะแต่ไม่ได้แกะกรอบดูเลยนะพี่นะมาอย่างนี้เลยนะนะครับเอาไป300บาทแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปแกะที่หลังนะครับ300บาทเดี๋ยวพี่นะหลวงพ่อจ้อย วัดศรีอุทุมพรนครสวรรค์นะพี่300อันนี้เป็นพระเลี่ยง ใช่ไหมพระเลี่ยงข้างเม็ดหรืออะไรที่เขาเรียกกันนะพี่เนี่ยพระเลี่ยงลำพูนนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่นะจุดตำหนิเขาดูตรงไหนนะครับส่วนตัวแล้วผมดูความเก่าไว้ก่อนเนี่ยเมื่อตำหนิไม่รู้ก็พี่แต่เก่าต้องมาก่อนนะครับสำหรับองค์นี้นะ เนี่ยเดิมมากเลยพี่ นะครับเก่าต้องมาก่อนนะครับสำหรับองค์นี้ผมเอา300บาท นะครับ300บาทนะพี่นะนะครับแบ่งปันนะครับเป็นราคาแบ่งปันเนี่ยพี่300บาทนะครับลำพูนนะพี่นะ300บาท ต่อเนื่องไปนะครับกับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็น หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคร่นะครับหลวงพ่อพุ่มบางโคร่สำหรับรุ่นนี้ผมไม่เป็น นะจะ1 2 3 4รุ่นไหนนะครับอันนี้ก็ต้องช่วยพิจารณาอีกทีนึงนะครับช่วยกันพิจารณาอีกทีนึงนะพี่นะด้านหลังยันคมกริบนะครับด้านหลังนะพี่นะยันคมมากนะครับในการปั๊มของเขาเห็นไหม นะแล้วผิวพรรณเขาโลหะเขาเดิมนะ300บาทนะพ่อพุ่มนะพ่อพุ่ม300อันนี้เป็นพ่อเดิมนะครับพ่อเดิมอันนี้จะเป็นบล็อกปี83นะครับนะดอกจันโค้งยาวเว้ยพี่เอ้ยนะยาวมากนะครับพื้นนะครับนะส่วนพื้นก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกเป็นผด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 ขึ้นมานะครับเราด้านหลังครับพี่ เห็นไหมนะครับนะ2482นะครับแต่ดอกจันเขาจะโค้งและยาวมาก300นี่เป็นราคาที่น่าศึกษาและน่าสะสมนะครับในราคา300บาทนะพี่นะนะครับ300นะครับ องค์นี้ครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นพระกิ่งบลอโบราณนะพี่นะพระกิ่งบลอดินไทยเลยนะครับบลอดินไทยเลยองค์นี้ นะครับหน้าเขาจะออกไปทางวัดบวรนะครับนะพระกิ่งวัดบวรนะพี่นะอันนี้หล่อดินไทย เอ้าสวยนะ เห็นไหมสวยแล้วบวกกับธรรมชาติบอกเลยว่าความเก่าและความคลาสสิกของเขานะพี่นะลงตัวจริงๆสำหรับองค์นี้เลี่ยมกันน้ำพร้อมแขวนพร้อมใช้อยู่ในตลับไมคอนสวยๆงามๆนะครับ องค์นี้เอา400บาทพี่ เอาพระสวยอ่ะนะครับนะพระสวยพี่ไม่ใช่พระทั่วไปแนวสวยๆเลยองค์นี้เอาไป400บาทนะครับ400บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่เนี่ยองค์นี้จะเป็นตรากุดครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นลายตะเข้ขบฟันนะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่า แนวนี้ลงรักไหมรักเขาจะแตกรั่นล้าวรานหมดแล้วแนวรักแตกลั่นและล้าวรานหมดแล้ว อันนี้เป็นตรากุดหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าแนวตะเข้ขบฟัน ตะกั่วทุบ เห็นไหมตะกั่วทุบอันนี้เดิมมากแนวนะเดิมๆเลยพี่ แบ่งปันไปนะครับตะกรุดเอาไป500บาทนะครับตะกรุดพี่นะขอ500บาทนะครับตะกรุด500ขออนุญาตวางแยกนะครับขออนุญาตวางแยกนะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้พี่นะเป็นพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับโอ้โหเหมาะมากเลยพี่นะเดี๋ยวเราดูความคมของท่านนะครับพี่จ๋าพี่ดูความคมของท่านกิ๊บเลยเนี่ยอันนี้เป็นนั่งเมฆเลื่อนยศ นี่ครับแปะตัวหนังสือฟอนต์ตัวสีที่เด้งๆเลยเห็นไหมเนี่ย นั่งเมฆเลื่อนยศ เนี่ยสำหรับพระผงองค์นี้ขอ500 บาทนะครับนั่งเมฆเลื่อนยศโอ้โหเด้งมากองค์นี้ นะครับนั่งเมฆเลื่อนยศนะพี่นะขอดูด้านหลังนะครับขออนุญาตดูด้านหลังครับพี่ นะว่าองค์นี้สวยขนาดไหนคมขนาดไหน คมลึกนะครับนะคมชัดลึก500 บาทนะครับ แนวขอ500นะพี่นะแนวขออนุญาตใส่กล่องไว้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวชำรุดใส่กล่องไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวชำรุดนะครับองค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปเป็นรูปนะครับสำหรับองค์นี้จะเป็น รูปของหลวงพ่อพรหมครับพี่เนี่ยรูปมณฑปเนาะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่นะด้านหลังจะเป็นหมึกน้ำเงินครับพี่อันนี้เดิมแน่นอนนะครับเดิมแน่นอนหมึกน้ำเงินนี่เดิมๆแห้งๆเลยเนี่ย เอาไป300นะครับรูปหลวงพ่อพรหม300 บาทนะครับรูปพระพรหม300แล้วก็องค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้เป็นรับเสด็จครับพี่ เนี่ยนะพระอาจารย์สุริยันนะครับรับเสด็จครับพี่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตนะพี่นะขออนุญาตนำให้รับชมเนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวดูนะพี่นะดูเนื้อเนี่ย นะพี่ลองดูเนื้อเนี่ย พระสวยอะ เนื้อพระสวยแล้วพระได้ธรรมชาติเห็นไหม ผิวพรรณเดิมๆเลย เนี่ยหลวงพ่อสุริยัน นะครับเนี่ยเขาเขียนไว้หลวงพ่อสุริยัน ดูด้านหลังครับพี่ เนี่ยวัดป่าวังน้ำเย็น เอา400 บาท เนี่ย400 บาทพี่อันนี้ปี64นะนะครับรุ่นแรก ร้อยพันล้านเหรอโอ้โหพี่เนี่ยครับ400 บาทนะแบ่งปันเลยเนี่ยครับ400 บาทเอาใส่กล่องไว้เหมือนเดิมเนี่ยครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งครับพี่เนี่ยเป็นพระชัยครับพี่ของหลวงปู่บุญฐานสูงเนี่ยพระชัยลส118เนี่ยครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่ฐานสูง นี่ค่าเผื่อค่าใครยังจับติดอยู่เลยพี่เอา300 บาท เนี่ยพระชัยฐานสูงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว300 บาทเนี่ยพระชัยนะครับหลวงปู่บุญรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่เนื้อองค์นี้สมเด็จวัดระฆังครับพี่เนื้อโอ้โหเนื้อแบบเขาเรียกข้าวน้ำมันตังอิ้วความแกร่งความเก่าเนี่ยพี่นะ สุดจริงสำหรับองค์นี้ดูเนื้อเนี่ย นะครับเนื้อเขาปึ๊กปักนะครับต้องใช้คำนี้นะพี่เนื้อเขาปึ๊กปัก เนื้อสวย เนื้อสวยแล้วพามได้เดิมพี่ เนี่ยครับเนื้อสวยแล้วพามได้เดิมได้ธรรมชาติเห็นไหมดูข้าวน้ำมันตังอิ้วเนี่ยเนี่ยครับข้าวน้ำมันตังอิ้วที่ประสานกันเนี่ยโอ้โหแล้วเม็ดมวลสารบอกเลยว่านี่รอยปูไต่รอยหนอนด้นพี่นะร่องรอยที่ขาดไม่ได้นี่ครับเป็นร่องรอยที่ขาดไม่ได้จริงๆนี่ครับค่อยๆไล่เข้าไปให้ดูนะครับนะจี้เข้าไปไล่เข้าไปจี้เข้าไปเห็นไหมนี่ครับเนื้อสวยนะครับของเราดูด้านข้างดีกว่านะครับนะจุดเขาเรียกจุดตายเลยรอยสับตอกเนี่ยนะครับรอยสับตอกแบบชัดๆเห็นไหมรอยปีรอยแยะนะครับและมีรอยสับตอกนะครับอันนี้ก็เป็นจุดดูจุดหนึ่งนะครับนะแล้วพระพวกนี้จะแอนนิดๆเห็นไหม พระจะไม่ได้ตรงมากเท่าไหร่หรอกพี่พระจะมีก็คือการกดแต่พี่ใช่ไหมล่ะนะครับนะการกดนี่วัดละครั้งแน่นอนเอาไป400 บาทนะครับหมายเลข4หมายเลข4ขอ400 บาทนะครับพระสวยๆแบบนี้เราไม่ควรพลาดนะครับจริงๆเลยพระสวยๆแบบนี้เราไม่ควรพลาดนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ